ปกปิดแน่นมาก คือเจว่าเห็น cushion ตัวนี้มาแบบนานมากเลยนะคะ เป็น cushion ของ Mistine นะคะ น้องมีชื่อว่า Mistine Cover Color Lock Technology Matte and Light Air Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกค่ะ คืออันนี้ที่เจมาลองนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ สีเบจนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสีมันจะเข้ากับผิวหรือเปล่า แต่ใดๆแล้วซื้อมาก็ต้องลองเนาะทุกคน คือแบบตัวนี้ออกมานานมาก เราไปเห็นแล้วแบบเฮ้ยสีมันน่าจะพอได้เนาะ พอเปิดออกมานี่หุยตลับสีชมพู คือเป็นตลับแบบ rose gold สีน่ารักมากจริงๆทุกคน คือข้างกล่องเขาเขียนว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ผสมน้ำหอม ไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีการทดลองกับสัตว์นะคะ แล้วก็ไม่มี mineral oil ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะกับผิวแพ้ง่ายคือใช้ได้เลย มาเรามาลองกันเบอร์ สาม เธอเปิดตลับแล้วคือตลับน่ารักจริง ๆ ตลับแบบสีชมพูคือแบบเลิศอะแล้วก็พับนี่คือเป็นพับแบบ คือมีความสีชมพูนะแล้วก็มีความเป็นกำมะหยี่ที่แบบเนื้อเนียนมากเอออันนี้packaging คือต้องให้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราเปิดกันตรึงตรึงตรึงนี่นะจ๊ะทุกคนเห็นไหมเจอว่าสีเนี้ยน่าจะใช้ได้นะ แต่ก็เดี๋ยวเรามาลองกันดูว่าจะใช้ได้จริง ๆ หรือเปล่าเนาะโอเคจ้าเริ่มนี่ เป็นแบบนี้หุยสีออกเหลืองอย่างทุกคน นี่เหลืองอยู่นะหุยเธอปกปิดแน่นมาก ดูดิ เมื่อกี้แค่แบบตึ๊บเดียวนะ นี่คือปกปิดแบบตึ๊บเลยอะนี่เห็นไหมแต่ว่าสีเนี่ยส่วนตัวมองว่าอาจจะขาวกับผิวไปนิดนึง แต่ว่านิดเดียวจริง ๆ แต่ก็ยังเป็นแบบสีที่มันออกเหลืองอยู่ก็พอรับได้นะทุกคนโหปกปิดแบบปึ๊บมากทุกคนอ่ะเปรียบเทียบให้ดูทั้งสองข้างนี้เห็นไหมพวกรอยคล้ำใต้ตาคือหายจริง ช่วงนี้แบบนอนน้อยด้วยนะ งานเยอะมากแล้วก็พวกรอยดำรอยสิวอะไรเงี้ย คือเจว่าปกปิดได้ค่อนข้างดีเลย แต่สีคือมันก็ไม่ได้แย่นะ ส่วนตัวเจว่าก็พอไปได้นะ เดี๋ยวเจขอลงอีกข้างนึงให้ทุกคนเห็นชัดๆนะว่าไอการปกปิดที่มันตึ๊บจริงๆเนี่ยมันปกปิดขนาดไหนนี่เอาออกหน่อยนึงนะเพราะว่าเมื่อกี้ดูมันเยอะไปใช่ปะก็นี่ปึ๊บไปเลยเห็นไหมนี่ ปกปิดดีนะแล้วก็น่าจะเหมาะกับผิวมันนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยลงไปแล้ว matte แต่ว่ายังไม่เห็นคราบนะ ตอนนี้เจลลง cushion ของมิสทีนทั้งสองข้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ เดี๋ยวเจลขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรามาสรุป first impression กับเจ้าตัว cushion ตัวนี้กันค่ะ ทุกคนเจก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ first impression ของเจ้าตัว cushion ตัวนี้เนี่ยคือบอกเลยว่าชอบมากๆ จริง ๆ มันเนียนมากนะ มันมีความเนียนกริบมาก พอแต่งหน้าเสร็จ setting อะไรเสร็จเนี่ยเจว่าสีมันก็โอเคนะทำให้หน้ามัน bright ขึ้นเนาะคือจริงๆมันอาจจะไม่ได้พอดีแบบกับคอมากแต่ว่าพอมันเซตด้วยอะไรต่างๆ เจว่ามันมีความออกเหลืองอะเจก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะสำหรับเรื่องสี แล้วเขาเนี่ยบอกว่าเป็นสูตร matte นะแต่จริงๆคือมันแบบ matte ประมาณนึงแต่ไม่ได้แบบแห้งแบบแห้งผากไปเลย ก็ยังมีความ matte ที่สามารถเกลี่ยได้ง่ายอยู่นะคะ แล้วใครที่เป็นสายปกปิดนะอยากปกปิดพวกริ้วรอย รอยแดงรอยดำรอยสิวต่างๆเนี่ยตัวนี้คือตอบโจทย์จริงๆยังไงถ้าใครชอบเนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ